และนี่คือช่วงสนทนาปัญหาบั่นทอนสติปัญญาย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 า
วันก่อนครับ
ทำไมหรอ
ผมเข้าห้องครัว ทีนี้ผมนี่เบื่อเลยครับ
เจอแม่บ่นเหรอ
เปล่า กูเจอพริกบ่น
ทุย นั่นมันพริกป่น
วันก่อนครับ
ทำไมหรอ
เพื่อนผมมันเอารถไปแต่งมาสปอร์ตมากๆ
โห อย่างเท่
เชื่อไหมครับ ออกตัวจากจุดสตาร์ทแป๊บเดียว ผมหันไปอีกที หายไปแล้วครับ
โอ้ รถเร็วระดับ Fast and Furious เหรอ
รถมัน Fast and Flying ลอยดิ่งลงคลองครับพี่น้อง รองเท้าอะไรหายาก
รองเท้าหาย
รองเท้าอะไรใส่ในส้มตำ
พูม่า ขอตามไทยใส่พูม่าเยอะ
รองเท้าอะไรใส่แล้วอึหาย
ๆนายขี
ฮะ
นายขี
ไหนขี้
หาไม่เจอสิ เพราะมันหายไปแล้วไง
หา วันอะไรไม่ควรสระผม
วันพฤหัสบดี
วันอะไรหวีผมเท่าไหร่ก็ไม่เรียบ
วันจันทร์
ทำไมล่ะ
Monday
หา Monday
ใช่ Monday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday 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 Saturday Sunday Monday